Happy สงกรานต์นะครับทุกคนปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ ได้ใช้เวลาครอบครัวเยอะๆ กินอาหารอร่อยๆ แล้วก็สร้างความทรงจำดีๆกับคนที่ทุกคนรักนะครับผม
อีกครั้งหนึ่งกับ ATLAS
One two three สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
ครับผม Junior ATLAS ครับ
Nice ATLAS ครับ
สวัสดีครับเจษ ATLAS ครับ
สวัสดีครับภูมิ ATLAS ครับ
สวัสดีครับ Erwin ATLAS ครับ
สวัสดีครับ Tad ATLAS ครับ
สวัสดีครับ Muon ATLAS ครับ
มันยังไงคะซิงเกิลนี้เพลงนี้
จะบอกว่าเป็นซิงเกิลที่ 2 ของปีนี้นะครับก็คืออันแรกเป็นแกล้งลืม
ลืมเขาไปได้ไหมมันก็คงไม่ยากเท่าไรถึงแม้เธอไม่ค่อยแน่ใจว่ารักของฉันนั้นเป็นยังไง
แล้วก็อันนี้ก็คือรักกันวันเดียวชื่อเพลงก็ถือว่าเป็นเพลงหลังสงกรานต์ต้อนรับซัมเมอร์ทำให้ทุกคนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยร้อนกับพวกเรา มันจะมาคลายร้อนไง ดูร้อนกว่าเดิมอีกแต่ว่าแบบร้อนแบบมีความสุขไงร้อนไปกับพวกเราไม่ร้อนแบบคนเดียวแล้ว
แต่ว่าถ้าวันหนึ่งวันเดียวเนี่ยได้เป็นแฟนกับ ATLAS เนี่ยก็คุ้มนะ
ฉันวันละคนเลยค่ะ 7 วัน 7 คนเลยค่ะ
เธอโลภ
แน่นอน
เดี๋ยวเราไปดู MV กันก่อนแล้วค่อยแบบว่ามาพูดคุยกันว่าจะเป็นยังไงรักกันวันเดียวใครอ่ะ
รถคุณ
อิจฉานารา
โอ้
จบแล้วเธออยากคบก็ขอให้บอก พอมาก
กินเนาะโคตรหล่อครับ
เฮ้ยอะไรอะไร
โอ้เบาเบาเบา
ดูก่อน
หล่อไปเปล่า
ตกปลานะครับ
ไป ใส่มากใส่มาก โดดเด่นนะ โดดเด่นนะไนซ์
ก็ใส่ใจ
เอาชุดนี้เลย
จะไม่มากพอแต่มันก็คุ้มที่เกิดขึ้นกับฉัน
สายตา งานสายตาก็มา
จบจบจบนี่มี โอ้
น่ารัก
เด็ดจริง
อาจจะไม่มากพอแต่มันก็คุ้มที่เกิดขึ้นกับฉันแม้จะรักกันวันเดียว
ไปซะแล้ว
เอานก7ตัวเลยเหรอ นก7คน
นกจริงนกไง
เอ้ยแต่ว่าเหมาะกับช่วงซัมเมอร์ ก็ถือว่าเป็นแบบเพลงช่วงซัมเมอร์ใช่ไหม
เพลงนะครับเพลงรักกันวันเดียว One Day เนี่ยก็เป็นเพลงที่พี่ดีเจแต่งให้พวกเรานะครับผมได้มาทำงานร่วมกันอีกแล้ว
อุ้ย
ใช่
หลังจากคุยแก้เหงา
ใช่ครับผมแล้วก็ผู้กำกับก็เป็นพี่ตั๋วเห็นคุ้นๆรถอย่างเงี้ยมันเหมือนกับรถในโรเลเลยนะ
คนเดียวกัน
ผู้กำกับคนเดียวกันเขาเลยอยากพยายามให้เนื้อเรื่องเป็นลิงก์เดียวกันครับว่าแบบเฮ้ยเราเคยไปเที่ยวนั้นมาแล้วแล้วรอบนี้เราจะมาอีกที่หนึ่งแล้วนะ
ชอบอะไรบ้างในเพลงนี้
ชอบตอนท้ายชอบตอนที่แท็ดตีลังกา ผมว่ามันเหมือนแบบว่าเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเพลงนี้ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า
เหมือนจะยากแต่ง่าย
หรอ
เหมือนจะง่ายแต่ยากต่างหาก
แล้วตอนแรกที่รู้ว่าจะได้ตีลังการู้สึกไงบ้าง
ก็รีบเข้าหาพี่นายแล้วพี่นายช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยครับใช่ก็ประมาณนั้นครับผม
ขอแบบฟังแบบสดๆหน่อยได้ไหม
ได้
เนาะขอฟังแบบสด
หนึ่งคำจากหัวใจหนึ่งใจที่ได้มาจะเก็บรักษาดูแลไว้ในทุกวันอาจจะไม่มากพอแต่มันก็คุ้มที่เกิดขึ้นกับฉั มแม้จะรักกันได้แค่วันเดียว
ก็แบบ feel แบบ heal นะ
หัวใจมันอิ่มเนาะ
ใช่ มันแบบ รักได้แต่ไม่ต้องคาดหวังมาก
เริ่มเจ็บ
ดีไหมดีไหม
มันเป็นเหมือนเราเหมือนกับว่า ถึงมันจะเป็นแค่วันเดียวมันก็เป็นวันที่แบบดีที่สุดสำหรับพวกเรา
ใช่ วันเดียวเราก็เป็น moment ที่ดี เก็บความทรงจำนี้ไว้
อยากฟังแบบแรปด้วยอ่ะ
Hey girl, what do you want? Yeah, ให้มีพร้อม Yeah ไม่ว่าจะไรไม่ว่าจะยังไงฉันพร้อมที่จะให้ไล
ขอแค่เธอ be my boo yeah you know เธอก็รู้ I want you so what you gonna do baby
เมื่อกี้ที่ถามไปว่าจะเลือกใครแต่ว่าอย่าเพิ่งเลือกเพราะเราให้เขาขายก่อน
อ่ะครับถ้าไปกับพี่จูนะฮะก็ รูปสวยแน่นอนนะครับ
รอ
ผมถ่ายรูปได้ครับ สวยด้วย
แล้วมีที่ที่แบบว่า location ที่แบบว่าพิเศษพิเศษไหมหรือว่าให้เขาเลือก
อ๋อให้เขาเลือกเลยครับเป็นคนสายตามใจครับ
ถ้าอยู่กับผม ยิ้มทั้งวัน หัวเราะทั้งวัน ผมเป็นคน
เข้าใจแล้ว
หัวเราะเลยผมเป็นคน take care เก่ง ขี้เล่น friendly ชวนคุยเก่งเก่ง ไม่เหงาแน่นอน
พูดได้ไงวะ
อย่าช็อตดิ อย่าช็อต จบยังไงดีนะ นั่นแหละครับ อยู่กับผมยิ้มทั้งวันครับ
อยากไปไหนผมขับรถพาไปทุกที่อ่ะ อยากฟังเพลงเดี๋ยวเล่นกีตาร์ให้ หิวข้าวเดี๋ยวทำอาหารให้ ห้องสกปรกเดี๋ยวเก็บกวาดให้
ข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียว
แล้วก็ อะไรก็ได้ตามใจหมดเลยทำให้หมด
ถ้าเป็นไปผมหนึ่งวัน พาไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วกันครับ
เราคาดหวังอะไรไหน ในหัวเราะแบบเหมือนคาดหวังอย่างอื่น
เอาไปเที่ยวสวนสัตว์เพราะว่าเอาจริงสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเป็นสถานที่ที่ผมรักมากตอนเด็กผมชอบไปผมรู้สึกว่า ถ้าอยู่กับสถานที่ที่ผมรักคนที่ผมรักมันน่าจะมีความสุขดี
ไปงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่สองคน
ฝั่งนี้ดีกว่า
โอเค
เก็บตัวตึงไว้ที่หลัง ตัวตึงไว้ที่หลัง
อยู่กับ Erwin ก็ ลำบากหน่อยนะครับ ไม่ต้องไปเที่ยวไหนช่วยกันทำมาหากินดีกว่า
เป็น feel กัดก้อนเกลือกินหรอ
ใช่เราต้องช่วยกันทำงาน เราจะมาเอ้ยผมเลี้ยงฝ่ายเดียวเขาเลี้ยงฝ่ายเดียวไม่ได้ไม่ได้
แบบแชร์กัน
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยรวยไปพร้อมกันนะครับ
อันเนี้ยรวยไปด้วยกันใช่ไหม อันเนี้ยอยากได้อะไรซื้อให้ อยากได้อะไรซื้อให้ อยากได้เสื้อผ้าซื้อให้ ตอนนี้ตีลังกาเป็นแล้วก็เดี๋ยวตีให้ดูทุกวันเลยครับผม จบแปลก
ไหน ไหนไม่ต้องตีลังกาแล้วนะ
ช่วย
วงอะ
สายเปย์สายเปย์
สายเปย์
อ่ะคนสุดท้าย
หนูอยากไปประเทศไหนคะ
รู้แล้วนะว่าต้องเลือกใคร โคตรขิงอ่ะคำเดียวเลยใช่ไหม
ขายตั้งนานจบ
มันเป็นคนเดียวที่พูดได้เลยนะ
อยากนั่งอะไรไป เครื่องบินหรือตุ๊กตุ๊ก
มึงจบที่ตะเกียมันดีแล้ว
มันดีแล้วเลือกได้อย่างแบงค์เลือกได้อย่างเราต้องเป็น4คนแรกของเอลิสที่ได้เลือก
ฉันเลือก Junior
เฮ้ย
เพราะว่าอะไร
ฉันอยากได้รูป
อยากได้รูปแล้วคราวเนี้ยคือฉันน่ะอยากคุยอีสานกับเขา หันนั่งพี่หันนั่งพี่แบบแบบเนี้ยเดี๋ยว เลิศจัง
เลิศใจ
จังใดก็ได้อย่าให้อ้วน
ดี
ให้อ้วนเลิกกันเลย
มึงมีโอกาสวันเดียวจะเลิกทำไมอ่ะ
ใส่วาซิบอทีมกัน
เอาจับเป็นคนที่ใดนี่
เอาผมหอมเด้อ
1 2 3
ได้บ
บอละเยอะไปแน่
ยังไม่ตาย โอ๊ย โอ๊ยบีบตัว
พุ่งพุ่งพุ่งออก
มันโอ๊ยพุ่งออกมันเป็นยังได้ไม่ไหมตัวเอา
อ่ะพี่แบงค์ผ่านไปแล้วอ่ะพี่เฮงพี่เฮง
ให้ Thai
พี่รู้ว่าเฮงต้องเลือกใคร
แป๊บนึงมันจะขออยากเล่นเกมอ่ะขอก่อนขอดูก่อนเมื่อกี้เหตุผลมีอะไรบ้างนะ ฉันรู้แล้วฉันรู้เลยเราพูดกัน3คนไหมพร้อมกัน3คนเลย
กูไม่เล่นได้ปะ
ไม่เพื่อนไม่อยากเล่น1คนอ่ะเอามา2คนนะ มา
แข่งกัน2คน
1 2 3
ภูมิ
เอาสัตว์นี่ โอเค
พี่ภูมิ
เฮงเขาจะไปสวนสัตว์ มันมีเหตุผล
ลืมไปว่าเองปัญญาอ่อน
มันมีเหตุผลพวกพี่เคยไปเที่ยวด้วยกันแล้วเฮงอยากไปสวนสัตว์มากพวกพี่ไม่ไป
ก็เลยงอนเหรอ
เนี่ยจะได้ไปตะลุยสวนสัตว์ทั่วประเทศ Thai ด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
วันเดียวนะแต่มีวันเดียวแต่ ทั่วประเทศ Thai
ผมพาไปผมไปมาหลายที่แล้วสวนสัตว์ในประเทศ Thai ผมรู้ว่าแบบที่ไหนสวยบ้าง
พูดแล้วนะพี่
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
อ่ะเลือกเถอะกูรู้แล้วมึงจะเลือกแต่ใครเลือกเข้ามาแล้วที่นี่นี่
อยากเลือกเหรออยากเลือกเหรอ
ไม่แต่รังสีข้างๆกูก็แรงอยู่ไง
อยากไปต่างประเทศอยากไปต่างประเทศ
ไปประเทศไหนพี่
อุ้ย
เอาเลือกเถอะมันไม่เป็นจริงหรอก เลือกเถอะ
อันนี้แย่มาก อันนี้แย่มากเรื่องน้องแทนเรื่องน้องแทน
เหตุผล
น้องแทสใส่เปย์
ไม่มีชอบเขา ไม่ชอบน้องแทน
เรื่องมาจากบ้านแล้ว
นอนเลือกมา
นอนเลือกมา
อ่ะคนแรกที่จะไม่เลือกเลยนะ คือ Erwin เพราะมันชวนทำงาน เบื่อแล้วการทำงานอ่ะ อุ้ยทำไมรู้สึกสวยสู้แบบว่าปัดผู้ชาย
มีเอา
พี่แจ๊ดอ่ะ พี่แจ๊ดบ้ามากเลยอ่ะ บ้าเกิน อ๋อเหรอ เหลือเจดกับมิวออน
แต่ช่วงนี้ปีนี้แบบแสงเหนือเขาบอกดี
เขาจะพาไปยุโรปเหนือแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวส่งรูปไปดู
สู้หน่อยดีสู้หน่อยดี
เมื่อกี้ทำอะไรบ้างนะ
ทำได้ทุกอย่างเลยเมื่อกี้เป็นซูเปอร์แมน
เที่ยว ทำอาหารเล่นกีตาร์
เขาขับรถพาไปได้ทุกที่เขาบอก
แต่มวยเขาพาไปแสงเหนือไงพี่
เดี๋ยวผมขับรถพาไปแสงเหนือเลยอ่ะ
ไม่เอาแล้วลำบาก ไม่เราก็ต้องเลือกเมนเราอยู่แล้วน้องวิวออนอยู่แล้วสวยไหม
ไม่สวย
อ่ะแล้วคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้ที่กำลังดู premiere อยู่ เลือกใครเพราะเหตุผลอะไรก็อย่าลืมติดแฮชแท็กมาด้วย พวกเราสี่คนก็ถือว่าเป็นตัวแทนของ ALIZ เนาะเลือกไปแล้ว คุณผู้ชมล่ะ เข้ามาเลือกเมนของตัวเองเยอะๆแล้วขอเหตุผลด้วยนะ ติดแฮชแท็ก ATLAS รักหนังหน้าโรงวันเดียว เป็นชื่อแฮชแท็กที่ขมขื่นทรหดมากติดแฮชแท็กกันมาเยอะๆเพราะว่าทุกๆ ครั้งเนาะเวลาที่แบบว่า ATLAS มาอย่างเงี้ย ALIZ ก็ช่วยกันแบบอุ้ยมาเข้ามาพูดคุยเป็นไวรัลเต็มไปหมดเนาะเพิ่งผ่านช่วงสงกรานต์มาเป็นเทศกาลที่อย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบว่า big แบบ festival แบบของคนไทยมากๆเนาะปีใหม่ Thai อะไรเงี้ย
นานมากแล้ว
ใช่ ใช่ ก็อยากให้แบบว่า ATLAS ช่วยแชร์แบบว่าสงกรานต์ปีนี้หน่อย ว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้างกับขอนแก่นบอกับขอนแก่นบอ
บอครับอยู่กรุงเทพครับผมใช่ครับผมว่ามันดูคึกคักขึ้นเยอะมากๆครับใช่เนื่องจากที่เราไม่ได้เล่นสงกรานต์กันมานานมากๆแล้ว แล้วก็ อันนี้ก็เป็นปีแรกของ ATLAS ที่ได้เล่นในฐานะศิลปินอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับผมก็รู้สึก สนุกมากๆครับแล้วก็ใส่สุดจริงๆอะไรเงี้ยใช่ครับผมเป็นสงกรานต์ที่สนุกมากๆครับใช่ก็อยากให้ปีหน้าได้เจอกันอีกครับ
เราไม่ได้สงกรานต์มา 3 ปีใช่ไหมตั้งแต่3-4 ปีตั้งแต่โควิด แล้วก็ก่อนโควิดอ่ะผมก็ทำงานในช่วงสงกรานต์ตลอด ทำให้ปีเนี้ยผมเที่ยว ทุกวันผมออกทุกวันเลย ใช่ไปกับ ATLAS ไปหาเพื่อนเก่าบ้างไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็เสร็จงานปุ๊บเราก็ไปเที่ยวต่ออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เราชอบใช่เราใช่ใช่มันได้พักจากการทำงานเราชอบแบบเทศกาลสงกรานต์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆด้วยแล้วก็มัน happy มัน fulfill อะไรเงี้ยก็เลย ออกทุกวัน
จริงๆเราก็อยากเที่ยวให้บ่อยแหละแต่ผมรู้สึกว่าร่างกายเริ่มไม่ไหวแล้วคือมีออกบ้างเอาจริงๆงานหนึ่งที่ประทับใจอ่ะคือ S2O ที่ไปมาแล้วคือรู้สึกว่า เขาทำดีมากเลยเหมือนแบบทุกคนเก็บกดกับการที่แบบไม่ได้เที่ยวไม่ได้สังสรรค์กันอ่ะก็คือได้มีโอกาสไปแล้วก็มันดีมากๆแล้วก็พวก production เขาดีมากเลยอย่างเงี้ยแล้วก็สนุกมีชาวต่างชาติมาเต็ม มันทำให้เรารู้สึกว่านอกจากที่คน Thai คิดถึงสงกรานต์แล้วอะต่างประเทศก็คิดถึงสงกรานต์เหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย happy ปีนี้
จริงๆ ทุกปีทุกสงกรานต์ครับผมจะอยู่กับครอบครัวจะแบบรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อยู่บ้านจะไม่ได้มาเล่นน้ำอะไรแบบอย่างนี้ใช่ฮะ ใช่ใช่นี่เป็นปีแรกเลยที่ไม่ได้กลับบ้านแล้วได้แบบ เพราะว่าเรามีงานด้วยช่วงสงกรานต์ซึ่งดีใจมาก แล้วก็ที่บ้านก็เข้าใจบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเจอกันทีหลังก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้เล่นสงกรานต์กับเพื่อนๆทุกคนเลยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราถึงเราจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวเราจริงๆ แต่เราก็เหมือนได้อยู่อีกครอบครัวหนึ่งอะไรเงี้ยก็มีความสุขแล้วก็ไม่ได้เล่นแค่กันเองด้วยบางทีเราเจอเพื่อนๆในวงการคนอื่นอีกมากมายเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออปกติเราทำงานอ่ะเราไม่ค่อยได้เจอกันนะ แต่ว่าพอสงกรานต์ทุกคนมาเล่นน้ำกันก็ได้เจอกัน
มันเป็นวันหยุดเนาะ
ใช่ใช่วันรวมญาติสุด
วันหนึ่งไปเที่ยวด้วยกัน ถึงบ้านปุ๊บลง story ลงใน close friend ครับ วันนี้ดีใจมากแบบไม่ได้เจอเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกับ ATLAS นานมากแบบพิมพ์ paragraph แบบความรู้สึกที่แบบตื้นตันใจสุดๆนี่พี่ภูมิ
ดีใจดีใจได้เจอเพื่อนๆหลายคนเอ็นดูเอ็นดูเอ็นดู
อยู่ยังคนเงาเงา
อ๋อ
อยู่ยังคนเดียวได้ครับผมก็ไปนอนบ้านแทฮะเพราะเราไม่อายุไม่ถึง2 คน
จริงเหรอมันเศร้าไหมอ่ะ
เศร้าครับ
เศร้าเนาะ
เธอเหี่ยวแห้งกันสองคนเหรอ
ครับ
สาดน้ำกัน
ครับ
เล่นเกมอยากรู้ว่าทำอะไรกันบ้าง
activity
ดูหนัง
ดูหนังยาวๆ
กินขนม
ใช่แต่เราก็ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันไง
ใช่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 
โหก็จะคล้ายๆมิวันครับผมเพราะว่าอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าสงกรานต์นี้ก็ได้ใช้เวลาครอบครัวได้ใช้เวลาพ่อแม่มากขึ้นครับผมก็ถือว่าเป็นสงกรานต์ที่ happy ดีครับเพราะว่าเหมือนเราก็ได้ดูแลพ่อแม่เราแทนอะไรอย่างนี้ก็ yes yeah
ดีดีดี
พอผมคล้ายๆพี่ภูมิเป็นปีแรกที่ไม่ได้อยู่แบบที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะพ่อแม่อยู่เชียงใหม่อะไรอย่างงี้ก็เลย ปีนี้ก็ซ้อมอยู่ห้องซ้อมเต้นกันจนดึก แล้วก็ทำงาน แล้วก็ถ้าวันไหนที่มันว่างอะครับ ที่มันสามารถเราไป enjoy แบบ สาดน้ำอะไรกันได้ครับผมก็ไปกับ ATLAS อะไรอย่างเงี้ยแหละไม่ได้ไปไหนเลย เพลงรักกันวันเดียวนะครับ หรือว่า One Day ก็ปล่อยแล้วทุก streaming MV ออกแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นเพลงที่สดใสน่ารักฟังง่ายๆ สบายๆนะครับ ก็ลองฟังแล้วก็ลองเปิดใจกันดู เพลงนี้ก็มีกิมมิคเป็นท่าเต้นเป็นภาพต้องขอบคุณทีมงานทุกคนมาก ๆ ที่ตั้งใจทำผลงานนี้อย่างเต็มที่ แล้วก็ขอบคุณ ATLAS ทุกคนที่ทำผลงานนี้ออกมาได้เต็มที่ครับ ฝากด้วยครับ
หนึ่งคำจากหัวใจ หนึ่งใจที่ได้มา จะเก็บรักษาดูแลไว้ในทุกวัน
ใช่ก็ถือเป็นเพลงที่จะทำให้แบบว่าใครที่คิดถึง ATLAS เนาะเขาก็ไม่ปล่อยให้คิดถึงนะเขาก็ comeback เรื่อยๆ มีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆเนาะก็เข้ามาฟังและให้กำลังใจเขาได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย ที่ กลับเอา MV และเพลงดีๆ มาให้พวกพี่ได้แบบว่าได้ reaction อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช่ คาดหวังว่าการ comeback ครั้งหน้าก็จะอาจจะได้พบกันอีก ยังไงก็ติดตาม ATLAS ได้อย่างใกล้ชิดในทุกๆโซเชียลมีเดียเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตาม NUNGNARONG ด้วยเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หนึ่งคำจากหัวใจหนึ่งใจที่ได้มาจะเก็บรักษาดูแลไว้ในทุกวัน อาจจะไม่มากพอ แต่มันก็คงที่เกิดขึ้นกับฉัน